เอาละครับ มาตรงนี้ก็เป็น แปลงบริเวณของเกษตรศาสตร์ 80 นะครับ เนี่ยต้นก็จะเป็นต้น เล็กๆทรงพุ่มนะครับทรงพุ่มกิ่งเยอะ กิ่งต้นนี้ก็1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ เกษตรศาสตร์ 80 ก็เริ่ม แตกรากกับเขาเหมือนกันนะครับ ช่วง 3 เดือนครึ่งปลูกตั้งแต่ 1 กันยานะครับ ตอนนี้ก็ วันที่ 15 ธันวานะครับ ก็แตกราก เริ่มสะสม แป้งกับเขาเหมือนกันนะครับ ไปหาดูต้น ที่ใหญ่ๆนะครับ ก็ดูว่า